ถ่ายรูปรวมค่ะพี่น้องค่ะจากโชว์ปิดเรียบร้อยตากล้องบรรยากาศ พาไปดูค่ะ เข้าคิวพี่ๆตากล้องถ่ายรูป พี่น้องค่ะ เป็นจังใดกันแน่รับชมคลิปแล้ว สนุกสนานไหมคะ วันนี้อิ่มแล้ววันนี้ ได้ดูโชว์กันเม็ดเล่ยาวๆ อิ่มกันเลยทีเดียวเชียว ฝากคุณพ่อแม่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานด้วยนะคะน้องฮักแพงทีม บรรยากาศของพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย ตอนนี้อยู่ในช่วงของการถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพรวมถ่ายภาพรวม เก็บภาพเบื้องหลังมาฝากคุณพ่อแม่ฝากคุณพ่อแม่เบื้องคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในด้วยค่ะพี่น้องค่ะคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบพระคุณหลายๆสำหรับทุกท่านที่สนับสนุนมาตลอดเบื้องคลิปจนจบบ่ขามโฆษณาคือเป็นการสนับสนุนให้กับช่องของน้องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับสื่อโซเชียลนะคะ ทางไหนที่ ดูคลิปนะคะของทางช่องไปใช้ขอความกรุณาขอความร่วมมือนะคะเฮามาถ่ายคลิปให้แล้วเอาคลิปไปใช้ต่อกะ
ครับผมขอบคุณโครงการดีๆนะครับจาก
ให้เครดิตแน่เด้ อ
KFC Basket Search นะครับขอบคุณมากนะครับ อันนี้เป็นน้องฮักแพงนะครับ KFC Basket Search นะครับ
ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ
เดี๋ยวที่เวทีหลักนะครับเราจะมีกิจกรรมจากอีสาน
พี่ตากล้อง ทีมตากล้องมือโปร
Music Talent นะครับวันนี้เราจะมีการแสดงดนตรีอีสานโชว์นะครับ
เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ต่อนะคะอันนี้ของน้องแพงก็
สำหรับเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ 2568 นะครับ
หมดไปแล
เดิ้นทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับของเทศกาลนะครับอยู่กันมาตั้งแต่วัน
วนะคะมีสมหมายก็มาให้กำลังใจ มื้อนี้ เดี๋ยว
เสาร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับ
น้องก็จะไปใส่ต่อเดี๋ยวเขาไปติดตามกันค่ะพี่น้อง
วันนี้ 6 กรกฎาคมนะครับวันที่ 9 นะครับ
ไปย่างไปเบิ่งน้ำกัน นะคะ
โครงการดีๆนะครับจาก CA ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็จะมาเจอกันในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์
เพชรจ้า สนุกไหมลูก
2569 นะครับ
มันอาย
ช่วงเวลาใกล้เคียงกันนี้นะครับ ติดตามได้จากเพจ อีสาน Creative Festival นะครับ
ไปลูก
คืนนี้นะครับ เดี๋ยวมี
เออสวัสดีค่ะ
3 การแสดงนะครับ สักครู่นะครับ ขอ stage set สักครู่หนึ่งนะครับ
คุณโทรมาให้กำลังใจแม่ฮัก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปต่อนะคะ อาจจะมีสัมภาษณ์เล็กน้อยหรือเปล่าบ่แน่ใจ
เต้นโซตายอีหลี
เนี่ยถ่ายรูปกับ bucket KFC ครับผม
ไป ถ่ายน้องก่อน
ถ่ายรูปกับ bucket นะคะ backdrop สวยๆ bucket KFC วันนี้สภาพอากาศชุ่มฉ่ำค่ะพี่น้องคะเนื่องจากว่าก่อนสิขึ้นแสดง มีฝนตกลงมา นิดนึงค่ะพี่น้องคะ อากาศเย็นๆไม่ร้อน แต่น้องๆจัดเต็มนะคะเหงื่อโซก น้องๆเต้นกันจัดเต็มมาก วันนี้ก็ลงคลิปไปให้พี่น้องเบิ่ง 3-4 คลิปก็เบิ่งให้ครบทุกคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คือเป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆสิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คุณนะคุณนะคุณนะ อันนี้เก็บภาพครับ ตากล้องมืออาชีพเก็บภาพครับ สู้ๆเด้อพากันเมื่อยอยากพักกันแล้วนะคะ แต่ว่าต้องทำงานต่อ ถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ได้พักแล้ว พ่อแม่ๆที่เบิ่งคลิปอยู่ทางบ้านก็เป็นกำลังใจให้คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ สักครู่สักครู่อายเหงื่อแตก
ไอเหงื่อแตก
อายเหงื่อแตกอายมาเอาทิชชู่ไปซับ ไม่ได้มีเวลาได้ซับเหงื่อนะคะ ลงเวทีมาเหมือนกับ แป๊บเดียวแล้วก็ย่างมาเลยนะคะ เพราะว่าต้องทำเวลา เนาะทีมงานเพิ่นก็สิ ไปเฮ็ดอิหยังต่อไป บีบบีบ
หน้าฝั่งไหน หันหน้าเข้าหาน้อง
เพื่อภาพจะสวยงาม ใช่ ทีมงานตากล้อง อะไรครับผม หมดหรือยังหมดหรือยัง
ใครเก็บ
หมดแล้วหมดแล้ว ปาดเหงื่อซกค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเนาะพี่แพท
เออเพิ่นสิรีทัดให้อยู่ดอกเบิ่งเหงื่อ
เต้ รีทันให้หน่อยด้วยครับ
เพิ่นสิรีทัดให้อยู่ดอก
ผู้ใดแคปกับแต่งรูปให้หน่อยด้วย
อันนี้แต่งบ่ได้วิดีโอสดแฮงเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า เบิ่งเหงื่อ
สวัสดีค่ะ
สู้
แรงตาคน
มืออาชีพมากเราไม่มีเวลาพักเราก็
แม่บอกว่าคือเต้นโซตายเท่หลาแม่ว่า
ชั่วโมงเดียวเป็นชั่วโมงเดียวที่นาน
แต่คนบางรู้สึกเพิ่ง30 นาทีเองนะ
เต้เอาอีกอยุเต้
เอาอีกบ้านพอเลย
ดีใจดีใจ
7,000เลยบอก
ยอดไลฟ์สด 7,000 คนดู
ขอเสียงคนโสดหน่อยเลย
เป็นโซตาย entertain ดี พัฒนาไปเรื่อยทุก season พัฒนาเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละงานแต่ละงานเราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆฝากพี่น้อง ให้กำลังใจได้เด้อค่ะดีก็อย่าเฝ้าชมบ่ดีก็ อย่าเฝ้าติอยากให้เด็กน้อยเก็บประสบการณ์นะคะพี่น้องค่ะ คำแนะนำต่างๆนานาน้องๆก็ได้เอามาพัฒนาในโชว์นี้นะคะหวังว่าถ้ามีโชว์ข้างหน้าก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเอาคลิปนี้นะพี่น้องเก็บบรรยากาศมาฝากก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ